คุณผู้ชมคะไปกันที่เรื่องราวของสาวก้อยอรัชพรกันบ้างค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครที่ได้ติดตามสาวก้อย ก็จะรู้ค่ะว่าเธอเองเนี่ยมากความสามารถสุดๆคุณผู้ชมคะเธอนะคะมีทั้งผลงานด้านการแสดงออกมาให้ FC แฟนคลับที่ติดตามได้ดูได้ชมกัน และนอกเหนือจากนี้นะคะ สาวก้อยเองก็ยังมีช่องรายการทาง YouTube ที่ทำร่วมกันกับเพื่อนคนสนิทนะคะ อย่างสาวดรีมแล้วก็สาวนัตตี้อีกด้วย แล้วทีนี้ล่าสุดนี้เลยคุณผู้ชมทางด้านของสาวก้อยเองนะคะ เธอก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพที่เป็นช่อง YouTube ของเธอค่ะ ซึ่งก็คือช่องก้อยนัตตี้ดรีม Channel นี่แหละคุณผู้ชม พร้อมกับมีรูปภาพของพวกเธอทั้ง 3 คนนะคะ แล้วก็มีเบื้องหลังในรายการอีกด้วย ออกมาผ่านช่องทาง Instagram ส่วนตัว พร้อมกับมีการร่ายข้อความสุดยาวเอาไว้อีกด้วยนะคะ บอกว่าครบรอบ 4 ปีสำหรับการทำ YouTube เป็นปีที่ชิลกับช่องมาก เพราะทำอย่างอื่นเยอะแต่สิ่งนี้ก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่ให้เราได้สื่อสารสิ่งที่อยากทำเจอคนที่อยากเจอไปเรื่อยๆ เที่ยวกับเพื่อนเที่ยวคนเดียวแต่งเพลงเน้นเมาไม่ได้หวือหวา แต่ก็ยัง enjoy มีรายการใหม่หลายรายการเผื่อคนยังไม่รู้แอมบูเลิฟอยากส่งใครมารักกันบอกเราได้ คนดูไม่เยอะแต่ทำเองชอบมากขอบคุณคนดูที่ support กันมาจนถึงตรงนี้ แขกทุกคนที่มาออกให้ลูกค้าทุกเจ้า ทีมงานสุดจี๊ดที่ปวดหัวกับพี่ๆเสมอปีนี้เรามีออฟฟิศแล้วด้วย มีน้องใหม่เข้ามาด้วยปวดหัวกันต่อไปก้อยตีรีมอ่อมไหมก็อ่อมค่ะ แต่ยังมีความสุขดี ครึ่งปีหลังเจอกันเทปล่าสุดเพิ่ง on ไปเชิญชมค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของสาวก้อยอรัชพรถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว FC แฟนคลับนะคะ ที่ติดตามเธอเนี่ยต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายสนั่น IG ของสาวก้อยเลยก็ว่าได้ค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ทางด้านของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรที่เป็นอดีตแฟนเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวของสาวก้อยอรัชพรอีกด้วย ซึ่งหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองเนี่ยคุณผู้ชมคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ เป็นอีโมจิก็คือว่าอีโมจิปรบมือแล้วก็อีโมจิรูปหัวใจสีแดงหนึ่งดวงค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคอมเมนต์ดังกล่าวของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเหล่า FC แฟนคลับเองก็เข้ามากดไลค์นะคะ แบบรัวๆให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรพร้อมกับมีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งบอกนะคะว่ารักทั้งคู่นะคะ และนอกเหนือจากนี้ทางด้านสาวก้อยอรัชพรเองเธอก็ไม่พลาดเช่นกันนะคะ มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งก็เป็นอีโมจินะคะ ยกมือไหว้แล้วก็อีโมจิรูปหัวใจสีขาวอีกหนึ่งดวง ซึ่งต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะถึงแม้สาวก้อยอรัชพรแล้วก็หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรทั้งสองคนเนี่ยจะเลิกรากันไปได้สักพักใหญ่ ๆ แล้ว แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครเองที่ติดตามทั้งคู่เนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าสาวก้อยแล้วก็หนุ่มนิกกี้เองเนี่ยทั้งสองคนนะคะ ยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอมาจริง ๆ เลยแหละค่ะ